สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชงกาแฟ ตัวนี้เลย นี่จ้า เป็นปนัชปนัชชิตา Coffee นะคะ ตัวนี้เห็นไหมบอกไว้เลยนะคะว่า zero นะคะ low sugar low cholesterol low trans นะคะ ก็ตัวนี้จะมาในอเมริกาพรีเมียมอาราบิก้านะคะ healthy coffee นะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอ้วนเลยนะคะ แล้วก็ดื่มได้ทานได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมา กาแฟนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปผู้หญิง slender แบบนี้นะคะก็เป็นซองสีดำแล้วก็ส่วนผสมข้างในนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันเลย ข้างในเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าข้างในของเราเนี่ย ตัวเนี้ยยี่ห้อนี้นะคะ ค่อนข้างจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบกาแฟเข้มๆนะคะ ที่เป็นคนที่ลองกระทะกาแฟมาหลายตัวนะคะ แล้วก็มาเจอตัวนี้ก็ ถูกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่ดื่มไปอุ้ยอร่อยมากเลยนะคะ ข้างในจะเห็นลักษณะเม็ดกาแฟแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เห็นไหม เม็ดกาแฟเห็นแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นเม็ดกาแฟอยู่นะคะ จะเป็นแบบอ่า จะให้ดูยังไง อืม แบบนี้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เห็นเม็ดกาแฟแบบนี้เลยนะคะ นี่คือลักษณะของเขาเลยนะคะ ข้างในนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการชงลงไปเลยนะคะ ในแก้วใสๆของเราอันนี้นะคะ เป็นแก้วที่ เป็นแก้วปั่นนะคะ เป็นแก้วปั่น โอเคนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นใช่ไหม นี่นะคะ กาแฟเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีความหอมความมันนะคะ หอมมันเลย แล้วก็ตัวกาแฟก็ลงไปอย่างละลายนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีตัวในเรื่องของ coconut powder ด้วยนะคะ เห็นใช่ไหม coconut powder กลิ่นจะหอมมาก หอมนวลแต่มีความเข้มข้นนะคะ ซึ่งกลิ่นกลิ่นเขาหอมมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะทำการปั่นเครื่องปั่นเลยนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นว่า น่าอุ้ยจะเห็น ขอโทษค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ น่าดื่มมากๆเลย สามารถที่ทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นอาจจะช้านิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ปั่นแล้วค่ะ เป็นเครื่องปั่นนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้เป็นกาแฟที่หอมมาก แล้วก็มีกลิ่นที่ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ มีลักษณะความหอม ของครีมแต่ไม่ใช่ครีมเทียมนะคะ แล้วก็ ช่วยลดปริมาณไขมันในร่างกายของเราด้วยไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ กลิ่นดีมากเลยนี่นะคะเพื่อนๆอือหือ ก็ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ซองนะคะ หนึ่งกล่องมี สิบ ซองนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ แม่ค้าอยู่ที่อเมริกานะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะ สินค้ามันจะมาเป็นล็อตๆนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ก็คือสำหรับคนที่มีความต้องการการดื่มน้ำชา น้ำชง น้ำกาแฟนะคะ ที่เป็นเวลาปกติเลยนะคะ เช้ากลางวันเย็นเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่อยากจะอ้วนนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นกาแฟที่ทานได้ตลอดเวลานะคะ หิวเมื่อไหร่ก็ทานได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยควบคุมในเรื่องของน้ำหนัก ก็คือเวลาเราหิวเราก็ดื่มนะคะ แล้วก็ทานทานก่อนมื้ออาหารก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทานอาหารมันก็จะทานอาหารได้น้อยนึง แต่ว่าการทานอาหารต้องดูด้วยนะคะ ต้องเป็นอาหารที่ไม่มีพวกไขมัน พวกอของทอดของมันของทอดหรือแป้งนะคะ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยจะเป็นตัวทำร้าย อวัยวะอวัยวะภายในนะคะ โอเคเรามาดื่มกันเลยค่ะ อืม นี่นะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ มีความนุ่ม หอม กลมกล่อม และก็ได้กลิ่นกาแฟอย่างแท้จริงนะคะ แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะมีความ หอมเหมือนครีม แต่ แต่เราไม่ได้ความหวานจากครีมนะคะ เราได้มาจาก ตัวสเตเวียนะคะ ก็คือสารให้ความหวานนะคะ โอเคนะคะ ยังไงสนใจก็ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย